ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก ศักดิ์สยามขาดจากความเป็นรัฐมนตรี เหตุให้นอมินีถือหุ้นบุรีเจริญ วันนี้ค่ะที่ศาลรัฐธรรมนูญลงมติและอ่านคำวินิจฉัย ในคดีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ว่านายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 ประกอบมาตรา 187 หรือไม่ จากกรณีหุ้นส่วนและผู้ถือหุ้น และเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น ทำให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการหุ้น หรือกิจการห้างหุ้นส่วนเป็นการกระทำอันต้องห้าม ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสิ้นสุดลงเนื่องจากข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานเชื่อว่าหุ้นของห้างหุ้นส่วนบุรีเจริญ ซึ่งเป็นคู่สัญญาสัมปทานของรัฐ และนายสุภวัฒน์เกษมสุด พนักงานห้างหุ้นส่วนดังกล่าวถือหุ้นอยู่นั้น แท้จริงยังคงเป็นหุ้นของนายศักดิ์สยาม โดยศาลค่ะได้มีคำสั่งให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามสิ้นสุดลง นับตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม 2566 และมีคำสั่งให้นายศักดิ์สยามหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังทราบคำวินิจฉัยโฆษกราชทัณฑ์คลี่คุณสมบัติเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางสูงวัยเจ็บป่วยหลายโรค วันนี้ที่ห้องแถลงข่าวชั้น 2 อาคารกระทรวงยุติธรรม นายสมบูรณ์ม่วงกล่ำที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงประเด็นสำคัญของกรมราชทัณฑ์ซึ่งอยู่ในความสนใจของประชาชนนายสมบูรณ์ค่ะกล่าวว่าภายหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ระหว่างการพักรักษาตัวนอกเรือนจำเกินกว่า 120 วัน โดยในทุกห้วงเวลานับตั้งแต่รักษาตัวครบ 30 ครบ 60 และเกินกว่า 120 วัน ก็เป็นไปตามขั้นตอนที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องมีความเห็นและรายงานไปตามลำดับชั้น ซึ่งเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานางพงษ์สวัสดิ์นีรโยธินก็ได้เซ็นรับทราบการอนุญาตนอนพักรักษาตัวภายนอกเรือนจำ จากนั้นวันนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้เซ็นรับทราบถึงการนอนพักรักษาตัวของนายทักษิณที่เกินมา 136 วัน ถือว่าเข้าข่ายเงื่อนไขและปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย นายสมบูรณ์กล่าวอีกว่ากรณีของนายทักษิณค่ะที่นอนพักรักษาตัวภายนอกเรือนจำต้องยอมรับว่าได้ถูกตรวจสอบจากหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน และสำนักงานปปช.เป็นต้น โดยเฉพาะทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินมีตัวแทนได้ขึ้นไปยันบนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจและได้พบนายทักษิณ นายสิทธิค่ะกล่าวถึงประเด็นโครงการพักการลงโทษกรณีมีพิเศษว่า เรื่องนี้เป็นประโยชน์ของผู้ต้องขังที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับ แต่การพิจารณาว่าผู้ต้องขังรายใดจะเข้าเกณฑ์โครงการดังกล่าวนั้น ทางผู้บัญชาการเรือนจำแต่ละแห่งจะต้องมีพิจารณา ว่าใครมีความเหมาะสมหรือผ่านคุณสมบัติได้รับการพักโทษ นายกรัฐมนตรีพร้อมเริ่มภารกิจแรกกรอบ WEF ย้ำข้อความที่ต้องการส่งต่อบอกนักลงทุน ประเทศไทยต้อนรับนักลงทุนทั่วโลก วันนี้ค่ะ ณ ศูนย์ประชุมคองเกรสเซ็นทรีเมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวย้ำก่อนเริ่มภารกิจแรกในกรอบ WEF ว่าข้อความหลักที่ต้องการส่งต่อบอกนักลงทุนทั่วโลกคือ ประเทศไทยเปิดแล้วสำหรับการลงทุนและไทยมีความพร้อมในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นมาตรการสนับสนุนด้านภาษี หรือพลังงานสีเขียว พร้อมทั้งนำเสนอนโยบายด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และโอกาสทางธุรกิจกับประเทศไทย รวมถึงการร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้เข้าร่วม และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่บริษัทชั้นนำทั่วโลก ในส่วนของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีคมนาคมกล่าวเพิ่มเติมว่า จะมีการนำเสนอโครงการแลนด์บริดจ์ให้กับนักลงทุน ซึ่งเป็นโครงการที่นายกรัฐมนตรี และรัฐบาลให้ความสำคัญมาก และเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นที่สนใจของนักลงทุนทั่วโลก โดยที่ผ่านมาค่ะได้มีโอกาสพูดคุย และได้รับความสนใจจากนักลงทุนหลายประเทศ ต่อกันที่กรมพินิจชี้ 70% ของเด็กที่กระทำผิด ส่วนใหญ่เกิดจากครอบครัวแตกแยก ส่วนแก้โทษในคดีอาญาของเยาวชนให้ต่ำลง ต้องประเมินผลกฎหมาย วันนี้นายโกมลพรหมเพ่ง รองอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนค่ะ เปิดเผยถึงการดูแลเด็กและเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีอาญาระบุว่า ที่ผ่านมามีการร้องเรียนเรื่องการแสดงออกสิทธิเสรีภาพในสาธารณะหรือชุมนุมที่กระทำผิดตามมาตรา 112 หรือคดีความมั่นคง ซึ่งกรมพินิจได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเด็กเยาวชนและผู้ใหญ่ ที่พยายามจะทำให้เด็กแสดงพฤติกรรมในการต่อต้านบางสิ่งบางอย่าง หรือแสดงออกในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง โดยขณะนี้ค่ะเด็กและเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีม.112 มี 2 รายที่อยู่ในสถานพินิจ โดยถูกควบคุมในสถานพินิจ1ราย 1 ปี อีกราย 6 เดือน นายโกมลค่ะได้กล่าวอีกว่า คิดว่าที่ผ่านมาการดูแลเด็กเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะมองว่าเป็นนโยบายหลักในการสร้างอนาคตของชาติ เด็กและเยาวชนเป็นกำลังหลัก ส่วนกรณีเด็กและเยาวชนที่ก่อเหตุตามภาพข่าวในจังหวัดสระแก้ว ประเด็นนี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะสถิติเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดส่วนใหญ่ค่ะเกิดจากครอบครัวที่แตกแยกกว่า 70% ส่วนอีก 30% ก็ไม่ใช่ครอบครัวที่อบอุ่น หรือได้ดูแลเด็กที่เหมาะสม ดังนั้น ครอบครัวและชุมชนถือเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างเด็กและเยาวชนที่มีคุณภาพขึ้นมา โดยเด็กทั้ง 5 ในตอนนี้ค่ะได้รับการควบคุมตัวอยู่ที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้ว พนักงานคุมประพฤติกำลังประมวลข้อเท็จจริงและรายงานประวัติของเด็ก ทั้งพฤติกรรมส่วนตัว การศึกษา การประกอบอาชีพ รวมถึงพฤติการเกี่ยวกับคดีเพื่อรายงานส่งศาลพิจารณาต่อไป ส่วนประเด็นที่สำคัญคือประชาชนต้องการขอเปลี่ยนแปลงกฎหมาย เดิมเด็กที่กระทำผิดต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางอาญาต้องอายุ 10-18 ปี ปีที่แล้ว 8 พฤษภาคม 2566 ได้มีการแก้ไขพรบเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ 29 พ.ศ. 2565 แก้ไขจากอายุ 10 ปีเป็น 12 ปี ที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ขณะนี้อยู่ระหว่างการบังคับใช้ DSI ยืนยันไม่ได้กลั่นแกล้ง กรณีแจ้งข้อหาอดีตรัฐมนตรีและข้าราชการกระทรวงแรงงาน พัวพันเก็บหัวคิวแรงงานเก็บผลไม้ที่ฟินแลนด์ พันตำรวจตรีศิรวิทย์ ชาญเตชะสิทธิกุล ผู้อำนวยการกองคดีการค้ามนุษย์ กรมสอบสวนคดีพิเศษ เปิดเผยถึงกรณีที่กองคดีการค้ามนุษย์ DSI ร่วมกับพนักงานอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุด มีมติกล่าวหาอดีตข้าราชการฝ่ายการเมืองระดับรัฐมนตรี และผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน 4 คน ในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ จากการมีส่วนเกี่ยวข้องกับแรงงานไทยที่ไปทำงานเก็บผลไม้ป่าที่สาธารณรัฐฟินแลนด์ เมื่อปี 2563 ถึงปี 2566 และเข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้วยนั้น ทางเจ้าหน้าที่ค่ะมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ทั้งพยานบุคคล พยานเอกสาร และหลักฐานทางการเงินที่ยืนยันว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดต่อหน้าที่ในการเรียกรับผลประโยชน์จากนิติบุคคล และบุคคลในการส่งคนไทยไปทำงานที่สาธารณรัฐฟินแลนด์ เบื้องต้นค่ะพบเส้นทางการเงินที่โอนไปยังกลุ่มบุคคล 4 คน รวม 36 ล้านบาท และมีการพิจารณาพยานหลักฐานอย่างรอบคอบและถี่ถ้วน ก่อนการแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งอย่างที่ปรากฏเป็นข่าว โดยหลังจากนี้ค่ะจะส่งสำนวนในคดีที่เกี่ยวข้องกับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐให้ปปช.พิจารณาภายใน 30 วัน ส่วนข้อกล่าวหาเรื่องการค้ามนุษย์สมคบหรือช่วยเหลือมนุษย์ ได้แยกดำเนินคดีเป็นอีกคดีหนึ่ง ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News